จะบอกว่ารอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะมีอะไรเกิดขึ้นมากมายเต็มไปหมดเลยคุณผู้ฟัง คอนเสิร์ตใหญ่ของ ETC นะคะเรียบร้อยไปแล้วนะคะ วันเสาร์ที่ผ่านมาแล้วก็วันอาทิตย์เมื่อวานนี้เป็นการรวมญาติกันนะคะของ DJ คลื่น 88.5 E-D-S
ครับ
เราไปเจอกันที่งานของ ดีเจนุ่นนะคะแต่งงานเรียบร้อยแล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเอา2อย่างนี้มาขมวดรวมกันเป็นเพลงเพลงเดียวนะคะก็เลยเลือกเพลงของพี่ๆ ETC มาทำให้เช้าวันนี้สดใสมากขึ้นแล้วก็แทนความหมายดีๆของงานมงคลสมรสนะคะของดีเจนุ่นด้วย เพราะเธอคือคำตอบค่ะ ก่อนไม่เคยได้รู้ไม่เคยเข้าใจ กี่ความรักที่ทุ่มเทไป กลับต้องมีน้ำตา และก็ยังคงถามหัวใจเรื่อยมา เฝ้ารอคอยไม่รู้เวลาเมื่อไหร จะเข้าใจมัน เธอเองที่เดินเข้ามาเธอทำให้เชื่ออีกครั้งจากใจที่สูญศรัทธากลับมีพลัง ก็เพราะเธอคือคำตอบ ต่อคำถามที่ค้างในใจ ว่าความรักแท้เป็นไง ได้พบเธอแล้วเข้าใจ จากวันนี้ไม่ขออะไร แค่ขอได้รักเธอไป เท่านั้น ขอบคุณที่เธอมองมาที่ฉัน มองมาที่สายตามองมาถึงหัวใจเธอทำให้ฝันกลายเป็นจริง และจะไม่มีใครมาแทนที่เธอ ก็เพราะเธอคือคำตอบ ตอบคำถามที่ค้างในใจ ว่าความรักแท้เป็นไง ได้พบเธอแล้วเข้าใจ จากวันนี้ไม่ขออะไร แค่ขอได้รักเธอไป เท่านั้น
88.5 E-D-S Everyday Station.